สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางครับ มาหาครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องนะครับ มาหาครูบานำกัน มาฟังนำกันว่าครูบาฝันย้ำบ่พี่น้องนะครับเนาะ คือเป็นสีเงียบๆ นะครับ ครูบาอยู่บ่ <laughs> งวดที่ผ่านมา 5005 เนาะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเงียบๆ พี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครูบาว่าเป็นป่าช้าเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ เป็นป่าช้านี่วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ครับ ธรรมดานี่จะมานี่เสียงร้องระงมเนาะพี่น้องครับ เสียงแมงอีแน่ เสียงจักจั่นแน่เนาะครับ มื้อนี้มากะมีเสียงอยู่พี่น้องครับ แต่ว่ากะสิเงียบๆ ครับ บ่แน่ใจว่าครูบาเพิ่นอยู่บ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ พามาหาครูบาอีกครั้งนะครับเนาะ ครับ ครูบาเพิ่นจะฝันบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครูบาเพิ่นก็อยู่รูปเดียวเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อยู่รูปเดียวครับ บรรยากาศเงียบเนาะครับเนาะ บรรยากาศเงียบ ต้นไม้ ต้นไหล <laughs> ต้นไม้ก็ โอ้ ต้นไม้หลายพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ฝนตกแล้วก็เพิ่นก็ออกใบเขียวเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาครับ 850 เนาะครับเนาะ ครับ ครูบาว่านะครับ ในความฝันนะพี่น้องครับ ซื้อลอตเตอรี่ 280 นะครับเนาะ เขาเจ้าว่าถืกแล้วว่าซั่น ครับ ผันหันไป เอ้า คือเป็น 50 ครูบาว่าเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้ว 5005 เนาะครับท่านผู้ชม ครับ มาหาครูบาตั้งแต่ต่องวดแล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาอีกรอบนะครับผม ครูบาจะฝันดีบ่หรือจังใดเนาะครับ เอาเห็นอยู่อยู่ครับผม <laughs> บ่ได้ไปไสมื้อนี้ <laughs> เข้ามาฟังนำกัน ครูบาอยู่อยู่พี่น้อง
อยู่ของพระ
มื้ออื่นกับมื้อฮื้อบ่อยู่ติครูบา เอากราบนมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาจะได้มาหาครูบาอีกรอบ เอาจะได้เอาน้ำมา
เฮาจะเอาไม้สุดท้าย
ฝันไปครูบามาให้นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ 50 ครับเนาะ
มันมา เฮาต้อง
มา 50
เฮาต้องเสี่ยง และคันเสี่ยงมันบ่ โอ้ แปลกอีหลีเด้ เสี่ยงก็แม่นอีหลี
เสี่ยงก็แม่นได้บ่ครูบา
ภูมิดีอยู่
ภูมิดีเห็นบ่ครับผม
เฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เทพเทวดาเขาก็แพ้
<laughs> เพิ่นก็มาให้เนาะครูบาเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม 5005 เนาะครับผม และชุดที่ครู่บานี่ให้ที่ฝันมานี่เนาะครู่บาเนาะฝันมายังกะครับไอ้
เออเด็กน้อย
เด็กน้อยเอาเด็กน้อยมาให้
เอาฮะแต่เลขก็มี7คือเก่า
<laughs> มีเจ็ดบ่ครู่บา
เพราะว่า7อย่างฝันเห็นงู
ฝันได้งูบ่
บ่เหลือ7น่ะตายแล้วล่ะ
อืม
เอา
บ่
งูหยังงูจงอางอยู่บ่ครู่บา
เป็นงู
ครับ
บัดนี้จังตีซอยกันเด้อแต่ค่อยตีลงคลิปฝันว่างูนั่นตอดเด็กน้อย
กับ อืม
อยู่เทิงผู้เถียงพุ่นเขาฮ้องอันงูอันงูตอดลูกงูตอดอันลูกว่าซั่น
อืม อืม
ข้อยเลยขึ้นไปเถียงอยู่เทิง
งูกัด
สูงๆแม่นงูตัดน่ะ
อืม
ข้อยก็เลยขึ้นไปเบิ่งแล่นขึ้นไปเบิ่งเห็นแต่เด็กน้อยไห้คลุมขาอยู่บัดนี้มันลอยลงตารางแล้วจ้าว่าซั่น
อืม อืม
ความหมายน่ะที่สิไปนำเบิ่งงูน่ะหยัง
ครับ
มันงูหยังห่าอั่นเฮาไปโรงพยาบาลเฮาจะบอกแพทย์ถูกนะในความ
เออ
ค่ะ
ฝันนะในความ
ว่าเป็นในความฝัน
ค่ะ
งูก็ต้องถามแน่บ่
อืม
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยไปคนเลยนำลงไปมันแล่นลงตารางแล้วอาจารย์มันลอยลงไปแล้วว่าซั่น
ครับ
ไปเห็นงูเหลือมโอ้ยตัวเห่าอิหยังนี่
อืม
กินคนอยู่บัดนี้
อืม
อืม
กินคนกินผู้ชายอายุประมาณ
อืม
40กว่านี่ล่ะ
ครับ
กินอื่นลงไปล่ะอื่นลงไปท้องน้ำจะคมบ่คมหนังท้องมันน่ะอยู่ปึ๊ดๆๆแล้วบัดนี้มันมีเมือกแล้วก็มีแมงวันตอมปากมันพร้อม
อืม อืม อืม
อืม
วือๆๆๆอยู่อัน
อืม
เมือกเพื่อให้มันมื่นนะมันคายเมือกออกมา
อืม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มันอื่นลงไปแล้วบัดมันพาไปดันลูกมันออกมาบัด
อ่า
ลูกบ่ออกเป็นไข่แต่ออกเป็นโตออกมาพอสองโตบัด
อืม
ลูกงูน่ะบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ตัวส่ำขาเนี่ยลูกมันน่ะ
อืม
อืม
ลอยก็ลอยเคียงข้างออกมาก็เฟืออยู่นำก้นแม่อยู่นั่นน่ะ
อืม ครับอืม
ก็เป็นสามตัว
อืม
ค่ะ
เออบัดนี้เป็นสามตัวบัดนี้ข้อยก็เลยตีเลย7นี่ตายอยู่แล้ว
อ่าเจ็ดจังไหนกันมา
ข้อยก็เลยตีมันสิหลายโตเพราะเฮาข้อยฝันก่อนนั้นเขามาเฮ็ดคลิปแล้วก็เฮาก็ต้องบอกตัวเก่าที่เฮาเฮ็ดคลิปเดี๋ยวมันสิ
อืม อ่า
มันถ้ามันถูกก็ให้มันถูกชูช่องไปโลด
อ่าครับครูบา
ข้อยว่าเลขล่างน่ะมันสิมี7
ครับ
แต่หาจักบนจักล่างเฮาเขาบ่ได้ว่าเนาะ
ครับ
ข้อยตีเลย3757
3757
กอด7เว้นแน่นๆแต่
กอดเจ็ดไว้แต่ว่า71นี่ไก่คือเก่าเพราะว่าเด็กเด็กงูต่อเด็กหน่อยเด็กหน่อยก็ต้องมีหนึ่งบ่
71 นี่ก็ เออนั่นล่ะ
ครับครูบา
มันต้องเวียนอยู่นี่ล่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่นี่ท่านได้เป็นโต
อืม
บัดนี้ครูบาก็เลยเสี่ยงเบิ่งเสี่ยง7
อืม
73กับ75
ครับ
ฝันว่าไปซักอนิจจาเอาซักอนิจจาตาย
ครับ
ข้อยว่าบ่เหลือดอก แต่เฮาถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยเฮาก็เอาตามนี่ละ
อ่า
เลขนี้เฮาก็ตีไปเลยว่า37 57
ว่ามัน73เราเอา37
37
37กับ57
เพราะว่ามันในฝันมันครูบาเป็นผู้ฝันมันก็สิ
ครับ
เรียงระดับเอ้าก็สิบ่กลับเอาบ่นั่นแหละ
อืม อ่า
เนี่ยมันเรียกแปลเนาะว่าแม่นฝัน
เอาครูบางูใหญ่กินคนนี่ท้องไข่อึงลึงบ่
ค่ะ
เว้ยมันก็ท้องไข่ตัวเนาะ
บ่70บ่
จักแล้วแล้วคนก็ตายเด้
อ่า
คันค่อยๆตีนะบ่
อืม
คันตีคนตายผู้ชายตายก็ตี 570เอาบ่แม่น750คันสิตีเด้เขาบ่มักมันออกล่ะ
อืม อ่า อ่า อ่า
ข้อยสิตีเอาผู้ชายน่ะ 5งูน่ะ7นั่น7อยู่แล้ว
อืม 57
แล้วก็งูน่ะ3โต
ครับ
แม่มันตัวหนึ่งมันออกลูกมันบ่เป็นไข่นี่ติ
ครับอืม
มันบ่เป็นโตแม่นบ่
ครับ
มันกินคนเข้าไปในท้องบัดนี้มันก็เลยไปบีบลูกมันออกแล้วมั้งเนาะ
ค่ะ
ลุยปุ๊ดเอ็นออกคักแท้หมุนออกมา
อืม
ก็ลูกงูเหลือมมันออกมาปกติลูกมันสิงูมันออกลูกเป็นไข่ได้เนาะ
ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ครูบาบาง
อันนี้บ่ความฝันเว้ยเนาะ
นั่นก็ออกเป็นโตครับงูมีออกเป็นไข่ออกเป็นโตครับผม
ค่ะ
แล้วมันอนาคอนดางูเหลือมโอ้ตัวใหญ่
ครับ <laughs> ฝันตัวใหญ่เลยบ่ครูบาเห็นตัวใหญ่เล่นบ่
แมงวัน โอ้ใหญ่
คันเป็นจงอางนี่มันเจ็ดแท้เด้ครูบาคันเป็นจงอาง
ถ้าจงอางนี่มัน7
แต่ว่านี่งูเป็นเจ็ด
เห็นบ่ฝันเห็นงูเห่าเป็น5เป็น6มันก็มีหาง
ครับ
แต่เฮาบ่เว้าลงคลิปซื่อๆ
แต่ว่าเอาสามคือเอาเจ็ดคือ3757
37 57
กลับเอาเนาะครูบากะเลข
ซ้ำนี้แต่ตัวนี้ก็เว้นคือเก่า
ตัวนี้ก็เอาไว้คือเก่า71ท่านผู้ชม71ก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าครูบาฝันว่างู
เพราะว่า
กัดเด็กหน่อยอยู่เทิงเถียงแล้วมันลงมาบ่
มันมีเด็ก น้อย มันงง
มันก็ลอยมันก็เลื่อยลงมาข้างล่างพี่น้องบ่แน่เด้71อาจจะไปล่าง37 57อาจจะไปบนครูบา
เออเฮาบ่ทันได้รู้เพราะว่าบ่จักบนจักล่างแต่ว่ามันฝันแต่มันทันได้เป็นโตเฮาเอาเป็นโตกอม
สามตัวเจ้าตัวใดครูบา
เอา3โตน่ะคันตีบ่คันตีคันจะเอา3โตน่ะเอา3 357ไปซั่นแหละ
357ติปูไอ้ครูบา
หรือ
อืม
คุมเอาซะเนาะ <laughs> ข้อยก็บ่ทันได้วางไว้
<laughs> เอา
เอาอันนี้
37 57อันเก้า71เด้อพี่น้องเด้อ
เอาอย่าฟ้าวเอา3ตัวนะอย่าให้ข้อยฝันอีกซะก่อน
สาม
ค่ะ
คันมันผมตีใส่ผมก็จะตีนี่แหล้ว075ไปแล้วงูกินไข่อึงลึง
เพราะว่า เออแล้วแต่ได้แล้วแต่ผู้ตีสิ้นไผสิ้นมัน
<laughs> ครับผมแต่ว่าเน้นตัวใดครูบา
ว่าพื้นเน้นนี่เฮาทันได้อันนั้นเนาะแต่ครูบาเสี่ยงเบิ่งล่ะ
อืม
เสี่ยง2ตัวนี่ก็เน้น2 ตัวนะ
ครับ เน้นดีว่าครูบา
แม่น
เน้นสองตัว บ่เอา 357 บ่ครูบา
เฮาจะฟ้าว
อย่าฟ้าวมันบ่
เดี๋ยวมันสิเอาช่องว่างเป็นท่าไม้สุดท้าย
เหลือไว้ให้หาม หา
บ่ให้เลขมันหลาย
แต่กับบ่หลาย เพราะว่าครูบาก็จะจับนี่แหละพี่น้อง อยู่นี่ 71 วิ่ง 7 เล่นบ่ครูบา
หวย บ่เหลือดอก 7
วิ่งเลยพี่น้องครับ
บ่ขึ้นบนก็ลงล่างตัว ในฝันแต่ก่อน
ผมเขียนให้ผู้เพิ่นมักตัวเดียว 7 ผูกหลักไว้แล้ว ครูบาว่า เนาะครูบา
ครูบาบ่ ฝันอย่างเดียว แล้วเฮา สิ้นเฮามันฝันแนวใด มันเป็นแนวใดเฮาฮู้เด้
ครับ นี่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่พี่น้อง ครูบาฝันว่าเห็นบ่ ครับ ซื้อลอตเตอรี่ 280 ฝันว่าเลขออกตัวใด หันไปเห็นครูบาเนาะ ฝันเห็นเป็น 50 เนาะครูบา
เลขเข้าแล้วว่าซั่น
เลขเข้าแล้ว
เข้าแล้วจ้า เอาเงินมาให้พ่อ เอ้า อยากฮู้ไปที่ไปที่มาของเงิน ครับ ต้องฮู้จักโต เอ้ย แต่สลาดได้ในฝันกันเนาะ
ครับผม
ถ้าบ่ถามก็บ่ฮู้ เลขถืกอันเข้าตัวนั้นล่ะจ้า ว่าซั่นถืกตัวนั้น
ครับ
เดี๋ยวไปเอ็ดเพิ่งเบิ่งก็ 50
ครับผม
เอ้า มันก็แม่นปานนั้นล่ะเนาะ เสี่ยง เข้าอยู่ดอก
เข้าอยู่ดอกเนาะครูบา
แต่ปานนี้นั่น
เอาจังใดนี่ นี่แม่นบ่ครูบา นี่ครับ ครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ ครูบาว่าฝันที่แรกฝันว่า คนเอาเด็กน้อยมาให้เห็นบ่ปุ๊ครูบา
มันฝันวันที่ 2 เนาะ พอเลขออกใหม่ๆ
แม่นบ่ ที่ว่าฝันคนเอาเด็กน้อยมาให้ผู้ชาย
แม่น มีหญิงเอาเด็ก เอาลูกมาให้ เอาเด็กน้อยมาให้ เป็นตาฮักอะ
ครับ
เอามาเหรอ เอาอุ้มเหรอ เอามา เอาเว้นด้วยเด้ออาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ข้อยก็เอาแล้วนั่งอยู่ตากข่อยมึนว่าซั่น
นี่ครับ ที่แรกครูบาให้ 71 นะครับเนาะ อันนี้ครูบาฝันว่าเห็นงูเนาะพี่น้องนะครับเนาะ
บัดนี้งูลูกมันก็เป็นหนึ่งก็ได้เด้ คันเฮาว่า
จากนี้แล้วก็เข้ากับ 71 กัน แล้วงูตอดเด็กน้อยก็ 71 อีกแล้ว แต่ว่าผมว่านี่ครูบา กินคนนี่ท้องไข่อิงลิง <laughs> ศูนย์
คนน่ะตายแล้วผู้ชาย ตายต้องเนาะ มันกินแล้วเนาะ มันก็ต้องตาย
แต่มันเป็นศูนย์บ่ครูบา
คันสิตีกัน
เดี๋ยวจังรอมาฟังรอสรุปนะครูบาเนาะ
คันเลขบ่ออก 50 ข้อยตีเลย 750
นั่น 50 มาอีกครูบา
เพราะว่างูเจ็ด
ผู้ชายห้า
คนชายห้า ตายอยู่ในท้อง กลมๆ มันบ่แม่นกลมแล้ว มันเป็น มันบ่กลมปานใดนะ มัน
กินท้องเปๆ ไงออก
เป็นเบๆ ออก
เบะอึ้งลึงอยู่
ไอ้ 37 นี่งูสามตัวบ่ครูบา ก็เลย 73
แม่น
ครับผม
เพราะว่า
วิ่ง 7
วิ่ง 7 7
งูน้อยสองตัวกับบ่แน่เด้ 72 กับมาได้เด้ครูบา
เออ
<laughs> เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครูบาว่าจังได๋ 7 ก็อยู่งวดนี้
เห็นบ่ มันออก เฮาปล่อยใส่ 73 37 มันออก 27 ตัวเก่า
ค่ะ
71 37 57 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ 71 17 37 73 57 75 สามตัวรอเด้อพี่น้องเด้อ ครูบาว่าถ้าจะให้ก็คือ 750 ตัวเก่านั่นล่ะ
อันนี้บ่แม่นเป็นตัวเลยเด้ อันนี้เฮาฝันเฮาแปลจังใดก็เป็นเลข เฮาฝันจัง
เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณครูบาเนาะครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขสุขคน สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะได้มาหาครูบาอยู่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาถวายครูบานำนะครับผม เอา สวัสดีครับ
เพราะว่า